กรวงศาโรจน์นะครับ จริงๆแล้วผมเองก็ได้รู้จักท่าน Dr.Paitoon มานานพอสมควรแต่ไม่ได้เจอกันเจ็ดแปดปีเนาะ <laughs> สมัยที่ท่านยังยังเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนระดับสพทนะครับ วันนี้ก็ พออาจารย์นิทัศน์เรียกมาโอ้โหต้องมาเจอให้ได้เลย เพราะว่าชื่นชมฝีมือท่านมานานแล้วดูผ่านเว็บไซต์อะไรต่างๆ ผมเองทำในธุรกิจเกี่ยวกับด้านการศึกษาเนี่ยนะครับมาเกือบสิบห้าปีนะครับ ในสิบห้าปีเนี่ยก็อยู่ในในโลกของเทคโนโลยีแบบนี้นะครับ แต่เท่าที่เห็นมาไม่มีเลยที่ ที่จะมีแบบ Dr.Paitoon จะมาสร้างอะไรก็แล้วแต่ให้กับ ลูกๆของของท่านนะครับ ก็คือลูกศิษย์นะครับ วันนี้ก็ได้มาเห็นแล้วว่าจะเอาในสิ่งที่ท่านคิดค้นคว้าเสียเวลามาทั้งชีวิตเนี่ยเอามาเกิดประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ถึงแม้แต่ผมจะเป็นนักธุรกิจแต่เมื่อหยิบตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจละมันเป็นชีวิตแหละนะครับ ซึ่งดรท่านเหมือนกับสร้างชีวิตให้กับ นักเรียนนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากครับที่ท่านดรคิดสิ่งดีๆเข้ามาให้กับลูกศิษย์ของท่านทุกๆคน และผมก็จะเป็น ผู้นำตรงนี้ออกไปสื่อสารต่อไปนะครับ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและก็สังคมต่อไปนะครับครับ